บนหน้าบัตรประจำตัวประชาชนจะระบุทั้งชื่อ นามสกุล รวมถึงวันเดือนปีเกิด รูปภาพใบหน้า และที่อยู่ ที่สำคัญมีหมายเลข 13 หลัก เลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก คือเลขที่ทางราชการกำหนดให้แก่ประชาชนทุกคนทั่วทั้งประเทศ มีจำนวน 13 ตัว มักเรียกกันสั้นๆว่าเลข 13 หลัก ประชาชนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน และไม่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เกิดไปจนตาย หมายเลข 13 หลักนี้ หลักที่ 1 คือประเภทบุคคลมี 9 ประเภท หลักที่ 2 หลักที่ 3 คือรหัสจังหวัดที่เกิด หลักที่ 4 หลักที่ 5 คือรหัสอำเภอหรือเทศบาลที่เกิด หลักที่ 6 ถึงหลักที่ 10 คือเล่มที่ของสูติบัตรตามประเภทบุคคล หลักที่ 11 ถึงหลักที่ 12 คือใบที่ของสูติบัตรแต่ละเล่มตามประเภทบุคคล หลักที่ 13 คือตัวเลขตรวจสอบความถูกต้องของ 12 หลัก โดยใช้สูตรคำนวณเฉพาะ นอกจากนี้ด้านหลังบัตรมีชุดตัวเลขที่เรียกว่า Laser ID ปัจจุบันภาครัฐเช่นสรรพากร ตำรวจ กระทรวง กรมต่างๆ รวมถึงภาคการเงิน บังคับใช้ Laser ID นี้ในการทำธุรกรรม เพื่อตรวจสอบยืนยันตัวตน ควบคู่กับบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งมีเลขประชาชน 13 หลัก เรียกว่า eKYC Electronic Know Your Client ซึ่งในส่วนของเลขหลังบัตรหรือ Laser ID นี้ ถ้าเราจะไปทำธุรกรรมออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับเงิน หรือกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียก Wallet นั้น ต่างก็ต้องใช้ทั้งหมดค่ะ ดังนั้นจะเห็นว่านอกจากข้อมูลที่หน้าบัตรประจำตัวประชาชน ทั้งชื่อนามสกุลรวมไปถึงวันเดือนปีเกิด รูปภาพใบหน้า และที่อยู่ของเรา ซึ่งมีความสำคัญมากแล้ว ถ้าหากว่าหลุดไปหรือมีใครเอาไปใช้ก็อันตรายมากพออยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าข้อมูล Laser ID ที่อยู่ด้านหลังบัตรนั้นหลุดไปด้วย ก็ยิ่งอันตรายเป็นทวีคูณ ไม่ต่างกันกับบัตรเครดิต ที่หากเลขบัตรหลุดไปพร้อมกับ CVV หลังบัตร เราก็จะกลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ง่าย ดังนั้นก่อนการเปิดเผยข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชนแต่ละครั้ง ควรไตร่ตรองให้รอบคอบก่อน ไม่เผยแพร่ภาพบัตรประจำตัวประชาชนในสังคมออนไลน์ เพราะมิจฉาชีพในปัจจุบันมีวิธีการฉ้อโกงหลอกลวงได้หลายวิธี อย่าหลงเชื่อกลลวง และควรเก็บรหัสไว้ให้ดี